ก็เจริญสุขเจริญธรรมท่านสมาชิกองค์กร พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งชาติทั้งหลาย แล้วก็กราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่อยู่ต่างจังหวัด และที่อยู่ในปริมณฑล กรุงเทพ และทั่วประเทศไทยที่ได้ติดตามข่าวสารทางองค์กรมาตลอด คลิปวิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้น ความตั้งใจก็ไม่มีอะไรมาก เพียงแต่อยากจะทบทวน เรื่องความเป็นไป เป็นมาของประเทศชาติบ้านเมืองให้ฟังสักนิดหนึ่งเพื่อพวกเราจะได้มี สติ ยับยั้งชั่งใจ หรือแม้ว่ากระทำการสิ่งใดก็แล้วแต่ก็อยากจะให้ มีความรอบคอบระมัดระวัง ประเด็นแรกเมื่อท่านทั้งหลายติดตามข่าวที่องค์กรพระพุทธศาสนาหรือว่า องค์กรต่างๆเกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ย ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีความมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งและมีความเชื่อที่เป็นปทัฏฐานที่เป็นสิ่งที่ดี อย่างหนึ่งก็คือมีความเชื่อว่าพระพุทธศาสนาเรามีภัยจริงๆมีภัยเรื่อง ศาสนาเนี่ย ตั้งแต่อาตมาภาพเป็นสามเณร น้อยๆมาแล้วล่ะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งทั้งที่ อยู่ในในกรุงเทพนะ ศึกษาอยู่ในกรุงเทพศึกษาเราเรียนปริยัติธรรม แผนกบาลีนักธรรมมีโอกาสก็ไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่ากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างจังหวัด ก็ได้ยินได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับภัยพุทธศาสนามานาน แต่ก็ไม่เคยเห็นเป็นรูปธรรมเหมือนอย่างทุกวันนี้เพราะว่าทุกวันนี้จะออกมาในรูปแบบ ผสมผสานกับการบ้านการเมืองอันนี้สิ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุด พระพุทธศาสนาเรา ที่เป็นเถรวาทก็ตามมหายานก็ตาม ตามประวัติศาสตร์ชาติของ ชาวพุทธเนี่ยที่นับถือพระพุทธศาสนาแต่ละประเทศ ศาสนาพุทธไม่เคยเสื่อมจากประเทศนั้นๆเพราะความปฏิบัติยนยานของชาวพุทธเท่าไหร่นะ โดยมากเกิดจากการถูกแทรกแซงจากภัยสงครามกลางเมือง หรือว่าภัยของ เจ้าลัทธินอกศาสนากันโดยประมาณมาก ที่อินเดียนี่ก็เหมือนกัน ที่เวียดนาม ที่ที่เขมร หรือที่ประเทศกัมพูชา หรือว่าที่ประเทศลาวมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คอมมิวนิสต์เข้าไประบาดอยู่เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเสื่อมเสียทางพุทธศาสนาแต่ก็รอดปลอดภัยมาได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชนชาตินั้นๆก็ถือว่าเก่ง ซึ่งผิดกับพวกเรา ชาวพุทธชาวไทยณปัจจุบันนี้ เรามีภัยเกิดขึ้นหลายเรื่องแต่เราก็มองไม่ค่อยจะเห็นภัยที่สำคัญที่สุดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือพระสงฆ์องค์สามเณรที่อยู่ต่างจังหวัดโดยโดยมากแม้กระทั่งพ่อค้าประชาชนพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป ยังไม่เข้าใจว่าพุทธศาสนาจะถูกภัยเบียดเบียนยังไงเหมือนอย่างที่กรณีเรื่องของการที่จะ มีมาปฏิรูปพระพุทธศาสนา แม้กระทั่งว่าออก ยื่นให้ยุบมสอะไรทำนองนี้นี่คือเป็นการไม่เข้าใจเรื่องมสคืออะไรมสนี่เป็นการตั้งขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าองค์พระปิยมหาราช พระองค์ทรงแต่งตั้งขึ้นมาให้คณะสงฆ์ช่วยการดูแลบ้านเมือง มีการแต่งตั้งเจ้าคณะมณฑล เจ้าคณะหนใหญ่หนเหนือหนออกหนกลางอะไรก็แล้วแต่เถอะไปจนถึงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราช เริ่มมาเป็นลางๆก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ตั้งแต่ส่ง สมณทูต พระทูตานุทูตออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาเหมือนอย่างอีสานนี่ก็ ส่งไปที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นครั้งแรก ไปพร้อมกับขนตำรับตำราสมเด็จพระอุปัชฌาย์ของอาตมาภาพเนี่ยท่านเคยเล่าให้ฟังสมัยนั้นท่านเป็นเณรอายุเก้าปีเก้าปีบวชติดต้อติดต้อยสอยตามพระเมธครูบาอาจารย์โดยเฉพาะ พระเดชพระคุณเจ้าคุณอุบาลีคณูประมาจารย์จันทร์สิริจันโดเนี่ยซึ่งเป็นปราชญ์ทางอีสาน อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีท่านก็เคยติดตามเป็นสามเณรน้อยๆติดตามขนตำรับตำราแม้กระทั่งมาศึกษาอยู่ที่กรุงเทพแล้วเนี่ยเมื่อท่านจะออกไปต่างจังหวัดท่านก็ขนตำรับตำราขึ้นเกวียนคุณโยมไม่ได้ขึ้นขึ้นรถขึ้นรา รถราไม่มี รถไฟก็ยังไปไม่ถึงนี่แสดงว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์สมเด็จพระอุปัชฌาย์ของอาตมาภาพเนี่ย ท่านเกิดทันสมัยในหลวงรอห้ารอรอสี่นะ แต่อาจจะเป็นองค์ที่ยังยังน้อยอยู่แต่ก็พอที่จะรู้จักความ ท่านจะเล่าประวัติให้ฟังขนตำรับตำราล่องออกไปทางปราจีนบุรีตาพระยาออกไปนู่นล่ะไปขึ้นหลังเขาพระวิหารขึ้นไปที่ แม่น้ำมูลเข้าไปสู่จังหวัดอุบลทางฝั่งนู้นไม่กล้าจะผ่านไปที่ แต่แถว ภูเขาพนมดงรักแต่แถวนั้นมันจะมีไข้มาลาเรียเยอะถ้าไปแล้วมันรอดปลอดภัยยาก ไปแล้วก็ไปเปิดโรงเรียนสอนอยู่ที่วัดสุทัศน์นะ วัดสุทัศน์วัดสุปัตแต่แถวเนี้ย เพิ่งเป็นวัดแห่งแรกของทางทางภาคอีสานที่มีการเปิดเรียนการเรียนการสอนคือไปสอนลูกชาวบ้านให้รู้จักตำรับตำราให้รู้จักการอ่านภาษาไทยให้ออกเพราะสมัยแต่ก่อนมันออกอ่านอ่านไม่ออกบอกไม่ได้แม้กระทั่งจังหวัดบางจังหวัดนี่คุณโยมพูดกันไม่รู้เรื่อง อย่างสุรินทร์บุรีรัมย์นี่พูดกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าเป็นภาษาส่วยภาษาเขมรอาตมาเองก็เป็นส่วย เป็นส่วยโดยชาติโดยภูมิกำเนิดก็พูดภาษาส่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดรู้เรื่องยาก เงินทองบางจังหวัดก็ใช้สอยเงินของส่วนกลางไม่เป็นต้องไปสอนสอนทุกเรื่องพระครูบาอาจารย์เราเนี่ย ท่านไปไม่ใช่เผยเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างเดียวท่านไปสอนตำรับตำรา เอาความรู้ที่ได้รับได้การศึกษาได้อบรมได้ซักซ้อมมาดี ไปสอนอักษรศาสตร์ไปสอนกออากาขออาขากอไก่ขอไข่ให้ลูกชาวบ้านไปตั้งโรงเรียนขึ้นในวัดในวาเสร็จแล้วเมื่อมีความเจริญที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็อพยพขึ้นทางอีสานเหนือไปเผยแผ่ไปสร้างหมู่บ้านไปสร้างจังหวัดบางที่ก็เกิดจากพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ช่วยกอบกู้ช่วยกันสร้างบ้านสร้างเรือนช่วยองค์เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ นี่คือลักษณะของพระสงฆ์องค์สามเณรสมัยก่อนท่านจะทำอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าท่านตั้งขึ้นมาเพื่อจะมาให้มาให้หลงลาภยศสรรเสริญเหมือนอย่างที่ทุกวันนี้ทุกคนเข้าใจอย่างนั้นเพราะเรามามองเห็นในภาพปัจจุบันที่ท่านอยู่สบาย เราไม่ได้คำนึงถึงว่าต้นตอของเรื่องนี้จริงๆเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าท่านทรงให้พระสงฆ์เนี่ยท่านไปช่วยงานด้านศาสนาในขณะเดียวกันก็ช่วย กอบกู้เอาบ้านเอาเมืองที่แตกระสำระสายแตกอยู่เป็นก๊กเป็นเหล่าอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆตามชนบทตามห่างไกลความเจริญ มารวบมารวมเข้าเป็นปึกเป็นแผ่นเดียวกันให้มีภาษาศาสตร์อย่างเดียวกันให้มีวัฒนธรรมอย่างเดียวกันแม้กระทั่งคำสั่งคำสอนให้อยู่ในร่องในรอยอย่างเดียวกันพระไตรปิฎกฉบับไหนที่ไม่สมบูรณ์ก็รื้อฟื้นขึ้นมาสังคายนาธรรม นี่คือประวัติเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นการศึกษาของไทยเราเนี่ยถ้าเราตามจริงมานะพระสงฆ์ไทยเรามีบทบาทอย่างมาก เสร็จจากอีสานแล้วก็ขึ้นทางเหนือเนี่ย เสร็จจากทางเหนือแล้วก็ลงทางใต้ขยายกันไปอย่างนี้รวมกันทั้งพระธรรมยุตพระมหานิกายเสร็จแล้วองค์ไหนที่ท่านมีความรู้ความสามารถเมื่อกลับเข้ามาสู่ในส่วนปริมณฑลในภาคกลางก็เข้าบังคมทูลกราบเรียนถวายรายงานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถึงการไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาถึงการไปเผยแผ่วัฒนธรรมท่านก็เลยแต่งตั้งแต่งตั้งให้เป็นท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดหนนั้นหนนี้แต่ชื่อแต่ก่อนอาจจะแผลงๆจากนี้ไปบ้าง ใครอยากจะรู้ประวัติศาสตร์เหล่านี้นิมนต์ไปอ่านดูครับพระเราส่วนมากเราไม่ค่อยจะเข้าใจประวัติศาสตร์อย่างนี้แหละครับถึงปล่อยโอกาสให้ญาติโยมมากล่าวโจมตีบุกรุกกล่าวโจมตีล่วงล้ำกล่าวโจมตีจาบจ้วงเรื่องสถาบันสงฆ์ว่าไม่มีความสำคัญ พระเราได้รับตำแหน่งต่างๆขึ้นมาเนี่ย โดยการสถาปนาโปรดเกล้าจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะพระองค์ทรงมองเห็นความสามารถ เขาเรียกว่าพระในรั้วในวังพระราชทานยศตำแหน่งให้เพื่อเป็นการให้ขวัญกำลังใจเพราะแต่ก่อนก็จะไปถึงแต่ละที่แต่ละที่นี่ไปเป็นเดือนๆไปเป็นเดือนๆไปทีหนึ่งบางทียังไม่ได้กลับมารายงานเลยมรณภาพในเขตนั้นๆก่อนจะไปถึงมรณภาพกลางทางก็มีเรื่องเภทภัยต่างๆที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติการสัญจรคมนาคมแต่ก่อนมันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนอย่างนี้ คนเราทุกวันนี้เราไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์เมื่อไม่ศึกษาประวัติศาสตร์มันก็ลืมคำพูดตัว คือมองไม่เห็นคุณค่าของกันและกันมามองมากอบมาโกยเอามองแต่ปัจจุบันว่าปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้แบบนี้เราก็คิดกันอย่างนี้ว่าอย่างนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องอดีตเนี่ยเราเคยตกทุกข์ได้ยากลำบากกันมายังไงเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้ายังไง จะรักษาธรรมเนียมประเพณีให้มันเกิดขึ้นให้มันสวยงามสง่างามกันยังไง มันกระทั่งประเพณีวัฒนธรรมบางอย่างนี่แหละไปบางเขตบางที่เนี่ยเขามีประเพณีวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นของพื้นเดิมของเขาอยู่แล้วพระเราจะต้องไปไปสอนเขายังไงมันก็เรียกว่าไปสอดไปแทรกไปเอาวัฒนธรรมทางศาสนาไปแทรกให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันเป็นองค์กรเดียวกันในทางพุทธศาสนายังไงเนี่ยอย่างที่แต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัด เรื่องการปกครองบ้านเมืองเนี่ย บีโยมบางคนก็บอกว่าพระอะไรจะไม่มีตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาส คุณโยมไม่รู้ประวัติความเป็นจริงจริงๆแล้วตำแหน่งเหล่านี้มีก่อนที่บ้านเมืองจะมีนะมีเจ้าคณะจังหวัดตอนหลังมาก็มีเจ้าผู้ว่าราชการจังหวัดมีเจ้าคณะอำเภอตอนหลังมาก็มีนายอำเภอมีเจ้าคณะตำบลตอนหลังมาก็มีกำนันเนี่ย มีเจ้าอาวาสก็มีผู้ใหญ่บ้านคือแต่งตั้งเลียนแบบการปกครองซึ่งกันและกันเสร็จแล้วทำงานร่วมกันมาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน แต่ณปัจจุบันเนี่ยเมื่อการศึกษาของฆราวาสของญาติโยมเจริญรุดหน้าไป แยกการศึกษาออกจากวัดจากวาไปเป็นเอกเทศตั้งมหาลัยขึ้นมาเยอะแยะ เนี่ยเสร็จแล้วคุณค่าของพระก็ด้อยลงและตอนหลังๆมาเมื่อมีการศึกษาเจริญมากขึ้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยตั้งกฎระเบียบห้ามศึกษาเราเรียน ไม่ให้ศึกษาเราเรียนทางโลก อาตมาภาพเองจะศึกษาเราเรียนทางโลกดิบางทียังแอบไปเรียน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอนุญาตทั้งๆที่สมัยแต่ก่อนท่านก็เป็นคนริเริ่มอย่างนี้ แต่ตอนหลังมาท่านกลัวว่าเราจะทิ้งธรรมทิ้งวินัยท่านก็เลยมีตั้งกฎตั้งระเบียบจะไปศึกษาเรียนมหาลัยสงฆ์นี่จะต้องได้ปริญญาธรรมกี่ประโยคกี่ประโยคเพื่อให้รู้ธรรมรู้วินัยซะก่อนถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะทิ้ง ซึ่งผิดกับปัจจุบันเนี่ยเราทิ้งหลายรูปนี่ทิ้งธรรมทิ้งวินัยพอทิ้งธรรมทิ้งวินัยก็ไม่สามารถจะวิเคราะห์วิจารณ์ธรรมวินัยตัวเองได้เวลาเขาจะจ้วงจากเขาจะพูดถึงประวัติศาสตร์ของตัวเองเพราะไม่สามารถปฏิปต่อได้ว่าเราเริ่มพื้นฐานของการสร้างบ้านสร้างเมืองประเทศชาตินี้มายังไง คนที่เกิดมาทีหลังอายุประมาณสี่สิบปีถ้าไม่ได้รับการเสี่ยมสอนไม่ได้รับการบอกเล่ากล่าวขาน มาจากพระอุปัชฌาย์มันอย่างอาตมาภาพได้เนี่ยจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ตั้งแต่อายุเก้าสิบปีณเวลาตั้งแต่ท่านมรณภาพปัจจุบันเนี่ยท่านก็ร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย ท่านช่วย องค์เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ในการกอบกู้เอาบ้านเอาเมืองยังไง ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนายังไง การคมนาคมการเขียนตำรับตำรา การร่างหนังสือขึ้นมาเอาไปสอนลูกชาวบ้านไปเปิดโรงเรียนสร้างวัดขึ้นในป่าในเขา บางวัดบางอำเภอนี่ไม่มีวัด ไม่มีบ้านไม่มีเมืองท่านก็ไปเบิกไปบุกขึ้นมา มาสร้างบ้านสร้างเรือนเสร็จแล้วสร้างโรงเรียนให้ลูกชาวบ้านได้เรียนหนังสือสอนด้วยมือของท่านเองนี่คือพระสมัยแต่ก่อนท่านเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ประวัติศาสตร์อย่างนี้เราจะมองเห็นคุณค่าวัฒนธรรมทางศาสนาตัวเองน้อยลง เสร็จแล้วเมื่อกลับเข้ามาในส่วนปริมณฑลภาคกลางมารายงานมากราบเรียนบังคมทูล ถวายบังคมทูลรายงานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงทรงทราบถึงคุณสมบัติถึงความสามารถแต่ก็กลัวว่าพระเดชพระคุณท่านจะสึกขาลาเพศไปเพราะมีหลายรูปที่มีความรู้ความสามารถแต่เสร็จเมื่อเสร็จแล้วบางทีท่านก็ลาสิกขาลาเพศไปพระองค์ท่านทรงเสียดายท่านบางองค์ท่านถึงขนาดทรงขอร้องให้อยู่ในตำแหน่ง และก็เอาตำแหน่งอย่างต่างๆตั้งให้เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจเราจะบอกว่าสมัยพระพุทธกาลไม่มีสมัยพุทธกาลท่านก็เรียกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านเรียกพระองค์นั้นองค์นี้เลิศในทางเอตตะคะอย่างนู้นเอตตะคะอย่างนี้แต่จะต่างจากเราอยู่ตรงไหนต่างจากเราอยู่ตรงที่ว่า ตำแหน่งเอตตะคะคือความเป็นเลิศในตำแหน่งนั้นๆพระพุทธเจ้าท่านทรงรับรองและทรงประกาศในท่ามกลางพุทธบริษัททั้งสี่และที่สำคัญท่านได้มาด้วยความสามารถด้วยความบริสุทธิ์แห่งศีลด้วยอาจาระของท่านท่านหมดกิเลส ซึ่งผิดกับพวกเราในพระปัจจุบันเราไม่ได้มีอย่างนั้นบางองค์ท่านก็หมดจริงๆนะท่านหมดกิเลสจริงๆพระอรหันต์ท่านก็มีองค์ที่ท่านไม่ได้เป็นพระอรหันต์ท่านก็มี แต่ว่าองค์ที่ท่านไม่เป็นพระอรหันต์ถ้าท่านจะพ่ายแพ้แก่ข้าศึกสงครามในชีวิตของท่านในการเทศในการประพฤติปฏิบัติธรรมในพรหมจรรย์ของท่านก็เป็นเรื่องของท่านไปก็เป็นเฉพาะเฉพาะองค์เหมือนกับการได้ได้ลาภได้ยศได้ตำแหน่งอะไรต่างๆมานี่แหละบางองค์ท่านก็ได้ท่านก็ไปวางทิ้งไว้ท่านก็ไม่ได้ยึดติดเราคุณโยมไม่ใช่ว่าได้มาแล้วจะมาแบกอวดแบกกะขวางกันกันโลกก็ไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องเรื่องเชื่อเรื่องบารมีนะบารมีนี่แต่ละองค์แต่ละองค์นี่มันแตกต่างกันไปเราเป็นชาวพุทธนี่เราเชื่อเรื่องอย่างนี้ถ้าหากว่าบุญภาวาสนาไม่ถึงบุญบารมีไม่ถึงต่อให้เราดิ้นรนขวนขวายขนาดไหนมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่เขาได้ก็คือคนที่เขาได้แล้วจะไปบอกว่าไอ้คนที่ได้เนี่ยมักใหญ่ไฟสูงละโมบโลภมากอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการมองเห็นเฉพาะที่ปลายไม่ได้มองดูต้นเหตุว่าท่านกว่าท่านจะได้มาอย่างนี้เนี่ยท่านได้มาอย่างไงก็เหมือนพระศรีวลีเนี่ยพระศรีวลีไปที่ไหนที่ไหนเทพเทวารักษ์เอาเครื่องสักการะไปถวายให้ท่านเป็นห้าร้อยชุดเทวดาบ้างมนุษย์บ้างยักษ์บ้างแล้วแต่สถานที่ที่ท่านไปก็จะมีสิ่งเหล่านี้มาให้ท่านอยู่ตลอดเวลาแล้วจะไปบอกว่าพระศรีวลีโลภมากไม่ใช่เป็นบุญบารมีของแต่ละองค์แต่ละองค์ที่ได้มาแต่ นี่ที่มียศมีตำแหน่งมี มีลาภสักการะน้อยน้อยกว่าอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องสังเกตดูพฤติกรรมดูกิริยามารยาทดูกิริยาอัธยาศัยความเมตตาปราณีพรหมวิหารของท่านมีหรือเปล่าอันนี้เป็นเครื่องบ่งบอกบ่งรับเหมือนอย่างที่เราเห็นพระเกจิเถราจารย์ครูบาอาจารย์แต่ละองค์แต่ละองค์ที่ท่านมีเนี่ยถามว่าท่านเหล่านั้นมีแล้วท่านเก็บไหมหรือถ้าว่าท่านเหล่านั้นมีแล้วท่านเจือจานท่านเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ท่านแจกจ่ายไปถ้าท่านยังถ้าได้ได้อย่างนี้เนี่ยแสดงว่าท่านมีเมตตาอย่างนี้ก็ดีเพราะคนที่ไม่มีบุญภาวาสนามันหาไม่ได้มันต้องพึ่งใบบุญคนที่มีถ้างั้นการปฏิบัติคุณงามความดีก็เป็นการปฏิบัติที่ถือว่าถือใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าก็สอนโกหกเราละสินี่แสดงว่าการปฏิบัติคุณงามความดีการสั่งสมบารมีมันมีจริงๆคนที่ได้อย่างนั้นก็ต้องชื่อว่าท่านมีบารมีสำคัญเมื่อท่านได้แล้วท่านแจกจ่ายสิ่งเหล่านี้ให้แก่คนที่ไม่มีหรือเปล่าอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่ท่านตั้งขึ้นมานะตำแหน่งต่างๆที่ท่านตั้งขึ้นมาท่านตั้งขึ้นมาเพื่อให้ดูแลพวกเราให้พวกเราอยู่ในระบบในระเบียบในความเรียบร้อยสวยงาม มีผู้บังคับบัญชามีผู้ที่จะสั่งการสั่งงานโดยตรงถ้าอย่างนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นหัวหน้าใครก็ไม่ต้องดูอื่นไกลแล้วแม้กระทั่งฝูงสัตว์เดรัจฉานเนี่ยยังมันต้องมีหัวหน้าจ่าโขลงของมันนะทำอย่างนั้นมันไม่รู้ว่าใครตัวไหนมันจะพาตัวไหนไปลงไหนไปอยู่ที่ตรงไหนนี่ขนาดว่าเรามีมหาเถรสมาคมมีมสที่เข้มแข็งการเผยแผ่พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองไปทั่วโลกชาวโลกเขากำลังปฏิบัติดีปฏิบัติตามถามว่าชาวโลกต่างๆประเทศอื่นๆในแถวยุโรปก็ตามที่ทวีปอื่นก็ตามที่เขาไม่มีพระพุทธศาสนาเนี่ยตอนหลังมาเขามีพุทธศาสนาเขาจะได้เยี่ยงอย่างแบบอย่างจากศาสนาในประเทศใด ก็จากพระสงฆ์ประเทศไทยเรานี่แหละแต่พวกเราเองอยู่ในประเทศไทยเรากลับดูถูกพระในประเทศไทยของตัวเราเองเพราะเราไปมองอยู่ที่ชาวต่างชาติชาวต่างชาติปฏิบัติดีปฏิบัติงามแล้วก็บอกว่าชาวต่างชาติเป็นพระจริงพระแท้แต่ถามว่าชาวต่างชาติเหล่านั้นน่ะเอาความดีความงามเอาข้อวัตรปฏิบัติจากครูบาอาจารย์ทางไหนใครเป็นครูบาอาจารย์เขาไปเผยแผ่ให้เขาไปเปิดการสอนไปปฏิบัติให้เขาก็ครูบาอาจารย์จากประเทศไทยเรานี่แหละพวกเราอยู่ใกล้เกลือนะกินด่างพวกเราไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมดูสังเกตเวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านเมืองโอ้โหด่าพระจังเลยด่าเป็นประหนึ่งว่าจะไม่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันแล้วล่ะเป็นประหนึ่งว่าตัวเองไม่นับถือพระพุทธศาสนาแล้วก็อ้างกันจังเลยว่าเป็นชาวพุทธชาวพุทธชาวพุทธยังไงด่าพระรัตนตรัยตัวเอง ถึงจะเป็นสังฆรัตนะโดยสมมติอ่าเป็นสมมติสงฆ์ก็ตามแต่เราอย่าลืมว่าการที่เราได้สมมติสงฆ์นี่แหละเมื่อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขัดเกลาขัดเกลาจนสิ้นกิเลสหมดกิเลสาสวะแล้วก็ไปเป็นอริยสงฆ์ในครั้งต่อไปถ้าไม่มีเริ่มต้นจากสมมติสงฆ์จะเป็นอริยสงฆ์ได้ยังไงเพราะฉะนั้นเวลาเราเคารพพระสงฆ์องค์ครูบาอาจารย์เวลาองค์ไหนถ้าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติงามเราก็ยกย่องสรรเสริญถ้าองค์ไหนที่ท่านไม่ดีไม่งามเราก็ว่ากันไปตามกฎตามระเบียบตามธรรมตามวินัยเพราะฉะนั้นธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าน่ะดีที่สุดแล้วนะการปกครองแบบคณะสงฆ์น่ะดีที่สุดแล้วเราไม่ได้ไปถือยศถือศักดิ์อะไรหรอก สิ่งที่ต่างๆทั้งมวลในชาวบ้านมองกันไปเองนะเวลามองกันไปเองแล้วก็ไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นเรื่องคุณงามความดีเรื่องบารมีของแต่ละคนแต่ละคนที่สั่งสมอบรมกันมามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราจะไปคิดว่าโอ้โหนี่จะต้องอย่างนั้นพอได้ยศอย่างนี้จะถือโอกาสมากอบโกยลาภสักการะก็ไม่ต้องดูอื่นไกลแล้วครับเพราะแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านอยู่ในป่าในเขาท่านได้ทองคำมีคนมาบริจาคท่านเป็นเส้นๆเป็นตันๆแต่ถามว่าท่านเอาทองคำเหล่านั้นไปใช้ส่วนตัวหรือเปล่าไม่กระทั่งองค์องค์ใกล้ๆเราเนี่ยที่มรณภาพไปไวๆอย่างหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านได้เงินได้ทองมาเยอะๆถามว่าหลวงพ่อท่านเก็บไหมท่านไม่เก็บหรอกครับบารมีเมื่อท่านถึงตรงนั้นแล้วท่านปล่อยนะท่านปล่อยท่านบริจาคหมดจนในตัวท่านเองแทบจะไม่มีอะไรเลยแม้กระทั่งครูบาอาจารย์การที่เราไปเห็นเขาท่านสร้างใหญ่ๆโตๆนี่เราจะไปคิดอย่างนั้นเวลาเราบวชมาเนี่ยการสร้างบารมีเราต้องเชื่อคุณโยมต้องคิดว่าการสร้างบารมีนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เราบวชมาเราตั้งใจเวลาอ่านธรรมะก็จะไปนิพพานอย่างเดียวแต่ขอโทษทีเถอะทานก็ไม่เคยบริจาคศีลก็รักษาไม่เต็มศีลห้าข้อยังรักษาไม่เต็มวจีทุจริตพ่นกันเต็มบ้านเต็มเมืองเออกายกรรมสามนี่ก็ไม่ไม่สะอาดวจีกรรมสี่ก็ไม่สะอาดมโนกรรมสามก็ไม่สะอาดแต่จะไปนิพพานเรื่องบารมีนี่มันต้องสั่งสมกันมาใครที่รู้ตัวเองว่าทานบารมีไม่มีก็ต้องบำเพ็ญทานบารมีในขณะเดียวกันรักษาศีลไม่บริสุทธิ์ก็เร่งรักษาศีลให้บริสุทธิ์เพียรบำเพ็ญภาวนาควบคู่กันไปทำอย่างนั้นจะต่อให้เราออกมาบวชมาปั๊บเนี่ยไปปฏิบัติยังไงมันก็เต็มยากทางนั้นพระพุทธเจ้าจะตรัสเรื่องบารมีสามสิบทัศปรมัตถบารมีสามสิบทัศอุปปารบารมีสามสิบทัศรวมเป็นบารมี บารมีปรมัตถบารมีสิบทัศทานบารมีเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกัน ละเอียดยิบเลยนะบารมีสามสิบทัศเนี่ยเริ่มตั้งแต่บารมีธรรมดาอุปปารบารมีอีกสิบปรมัตถบารมีอีกสิบรวมเป็นบารมีสามสิบทัศบำเพ็ญมาเป็นขั้นเป็นตอนไปกว่าจะถึงตรงนั้นได้พวกเราบวชมาเป็นชาวพุทธหรือเป็นพุทธบริษัทเนี่ยเราก็ต้องเชื่อเรื่องบารมีถ้าเราไม่เชื่อเรื่องบารมีเรื่องการศรัทธาพระพุทธศาสนาเนี่ยหรือการมีศาสนาเรื่องการการสร้างคุณงามความดีไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรหรอกคุณโยมสิ่งต่างๆที่เราพูดเราเห็นกับโลกทั่วๆไปอย่าไปหลงประเด็นหรืออย่าไปแตกตื่นนะตื่นตูมตกใจโอ้ยพระในประเทศไทยไม่มีปฏิบัติดีปฏิบัติงามและจะต้องล้มมสโอ้อะไรความคิดอะไรเราของเราจะแย่ขนาดอย่างนั้นพระที่ท่านตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติงามก็มีอยู่แล้วพระที่ท่านตั้งใจศึกษาและเรียนฝ่ายโลกเสร็จแล้วอยู่ไม่ได้ก็เป็นบุญเป็นวาสนาของท่านออกไปก็เป็นลูกเป็นหลานเป็น ลูกชาวบ้านที่ดีมีคุณภาพก็ช่วยกันสร้างบ้านสร้างเรือนเราต้องมองประเทศชาติต้องมองเป็นองคาพยพอย่าไปมองว่าพระถามว่าพระท่านไปมีเมียมีลูกเองเหรอก็ชาวบ้านนี่แหละผลิตลูกผลิตหลานมาให้ส่งให้พระท่านบวชท่านเรียนแล้วลูกหลานเป็นคนไทยไหมก็ถ้าเป็นคนไทยเรารับได้ไหมก็มันเป็นสังคมไทยเรามองเป็นสังคมไทยหรือเปล่าการเราที่จะแก้ปัญหาได้ไม่ได้ไปแยกเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องแก้อย่างนู้นจะต้องแก้อย่างนี้แต่เราไม่ได้มองเลยว่าทุกคนนี่คือองคาพยพของคนไทยและจะต้องช่วยกันนะพระท่านช่วยลูก ปฏิรูปการศึกษาไปอะไรต่างๆเนี่ย อยากจะเอามาพูดให้มันหมดเวลาอีกสิบชั่วโมงก็พูดไม่จบหรอกตั้งแต่องค์ไหนไปจังหวัดอะไรชื่ออะไรเริ่มต้นไปตั้งแต่วันเดือนปีมันมีหลักฐานทั้งมันหมดเพราะฉะนั้นพระเรานี่สำคัญที่สุดครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะใครที่จะเป็นเจ้าอาวาสในยุคต่อไปนะท่านจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกนึกคิดคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็ดีไปที่เป็นมิจฉาทิฏฐินี่แหละคือกรณีตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเราในยุคของท่านถ้าท่านไม่เก่งจริงไม่มีความสามารถจริงไม่มีความเพียรจริงไม่มีความรู้แตกฉานในพระไตรปิฎกอย่างหนึ่งนะในขณะเดียวกันท่านไม่มีนิรุตติปฏิสัมภิทาคือความแตกฉานในด้านภาษาเนี่ยท่านจะเอาพระพุทธศาสนาบ้านเมืองนี้ให้อยู่ในในความดูแลในความเรียบร้อยของท่านไม่ได้เลยเพราะคนทุกวันนี้มันหลายหลากความคิดบางคนเกิดมาไม่เคยกราบพระแต่ก็เป็นชาวพุทธนั่นแหละไม่เคยใส่บาตรแต่ก็บอกว่าเป็นชาวพุทธไม่เคยกล่าวอรหังสัมมาแต่ด่าพระอยู่เป็นประจำบอกว่าศรัทธาชาวพุทธชาวพุทธชาวพุทธมันอย่างกรณีเกิดขึ้นมาสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลนะครับท่านสังเกตดูให้ดีเวลามันด่าพระเนี่ยคนไหนที่เป็นชาวพุทธแท้เคยกราบเคยไหว้พระเคยศรัทธาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เวลาจะด่าพระด่าเจ้าจะมีความละอายแก่ใจอยู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะสอนเราอยู่เสมอว่าพระดีก็มีพระชั่วก็มีเพราะฉะนั้นเวลาจะด่ามันต้องแยกด่าไม่ใช่ด่ารวมคนที่ด่ารวมอย่างนี้เป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าคนเหล่านี้ไม่มีการศึกษามาที่สำคัญที่สุดเขาไม่มีความเคารพในพระ ไม่มีความเคารพในพระรัตนตรัยเพราะเขาไม่คิดจะหวังพึ่งพระในตอนจะตายแต่ถ้าเราเป็นชาวพุทธเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องพึ่งพระอยู่ดีเนี่ยไม่ว่าเราจะเกลียดพระขนาดไหนนะดูถูกพระขนาดไหนถ้าเราจะเป็นชาวพุทธนะไม่วัดใดก็วัดหนึ่งแหละครับเผลอๆวัดที่ตัวเองด่าว่าไม่ดีไม่ดีไม่งามเลวเลวซ้ำๆเนี่ยพระองค์นั้นจะเอาไฟตำโยมเป็นคนแรกก็ได้ตอนเข้าเมรุนะนั่นคือลักษณะของประเพณีชาวพุทธเราเพราะฉะนั้นคนที่เป็นพุทธจริงๆเนี่ยอาตมาเชื่อนะจากเวลาละลาบละล้วงพระสงฆ์องค์เจ้าเขาก็จะยับยั้งชั่งใจเอาไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้บ้างว่าชีวิตนี้ไม่บั้นปลายชีวิตของเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธถ้ากระดูกไม่อยู่วัด ก็ศพเรานี่แหละครับเข้าวัดไปเผาที่วัดยังไงก็หนีจากกันไม่พ้นเพราะฉะนั้นเวลาจะว่าท่านมองดูบั้นปลายชีวิตของตัวเราเองในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนคติธรรมประจำใจในวันนี้ก็ไม่พูดอะไรมากบ้านเมืองมันจะแตกสลายขาดขนาดยังไงก็แล้วแต่คนมันจะทะเลาะกันขนาดยังไงก็แล้วแต่สำคัญที่สุดถ้าเรารู้จักคุณค่าของตัวเราเองรู้จักประเพณีวัฒนธรรมของตัวเราเองรู้จักแบบแผนของตัวเราเองเราไม่เสื่อมทรามจากข้อวัดปฏิบัติไม่เสื่อมทรามจากความศรัทธาในพุทธศาสนาหรอกแบบแปลนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านทำนมาดีแล้วขอให้พวกเราศึกษาและปฏิบัติรักษาประเพณีตัวนี้อันนี้เอาไว้ให้ดีครับถ้าจะถ้าเราทิ้งนะโอ้เหมือนกับเรามาเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่นี่เราไม่รู้หรอกสิ่งที่เขาจะเริ่มต้นให้เราใหม่ๆนี่มันเป็นสิ่งที่ดีหรือถูกผิดหรือไม่ดีประสบผลสำเร็จหรือว่าย่ำแย่ขนาดยังไงไม่มีใครมาประเมินได้แต่สิ่งที่มีมาแล้วเรารับประกันว่าดีคือยังไงอย่างน้อยที่สุด พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ทุกรัชกาลก็ดีพระองค์ทรงมีปัญญา ท่านครูบาอาจารย์เหล่านั้นท่านมีปัญญาพอที่จะทำให้บ้านเมืองนี้ เป็นเมืองที่เป็นเอกราชไม่เป็นทาสของใครไม่ตกเป็นเมืองล่าขึ้นของใคร ให้พวกเรามีความสง่างามภูมิใจในบรรพบุรุษของตนไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ไทย พระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่สำคัญที่สุดข้าราชการนายทหารไทยไม่เคยทิ้งศาสนาไม่เคยทิ้งองค์พระมหากษัตริย์ถ้า ตรงกันข้าม นี่แหละครับคือเรื่องที่พวกเราชาวพุทธต้องทำกันบ้านท่านจะเศร้าใจหรือจะดีใจก็ต้องดูฉากละครของชีวิตโรงใหญ่ในเมืองไทยนี้ต่อไปอีก เดี๋ยวความจริงก็จะปรากฏว่าอะไรคืออะไรที่องค์กรพูดไปทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่นำเสนอไปท่านทั้งหลายติดตามไปนี้ มันเป็นจริงหรือไม่ มันใช่หรือไม่ ท่านเดินทางออกต่างจังหวัดมีตามองดู มีหูฟังมีปัญญาพิจารณาให้ให้ไกลให้ไถ่ถ้วนให้ครอบครอบให้ถี่ถ้วนให้แจ่มแจ้งให้ชัดเจนว่าสิ่งที่พูดที่นำเสนอไปเนี่ยมันมีหรือยังมันเกิดขึ้นหรือยังและมันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยถ้าเกิดขึ้นพวกเราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนจะอยู่กันยังไงประเพณีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมอันสวยงามที่มีมาตั้งแต่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่มีกรุงรัตนโกสินทร์ที่แตกย่อยยับมาจากอยุธยานั้นนะมาเป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงถาวรจนถึงทุกวันนี้เรา รวมกันกี่สถาบันและสถาบันไหนสำคัญกว่าสถาบันไหนและสถาบันไหนเกื้อกูลสถาบันไหนอยู่อันนี้อย่าลืมเด็ดขาดถ้าเราลืมเมื่อไหร่นั่นแหละครับเหมือนเราเปิดโอกาสให้คนเข้ามาปล้นบ้านปล้นเมือง เขาหลอกให้เราไปทะเลาะกลางถนนไปยังไงล่ะครับ เสร็จแล้วเขาก็ไปนั่งชิงเอาเมือง ไปนั่งชิงเอาบ้านแล้วก็เขาก็แล้วเขาก็บอกว่า คนโน้นน่ะด่าแกคนนี้ทะเลาะกับแกคนนี้นินทาแกแล้วเราก็ยังหลงเถียงกันอยู่นะครับทั้งทั้งที่ตัวเองทั้งคู่ที่ทะเลาะกันอยู่ไม่ได้นั่งอยู่ในบ้านตัวเองนะครับ คนอื่นก็ไปนั่งแทนแล้วครับตอนนี้ มองดูให้ดีครับมีใครบ้างก็ไปนั่งแทนเรา ไอ้ตัวเราเองที่เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนเนี่ยตอนนี้ยังเถียงกันอยู่กลางถนนเลยครับ พิจารณาดูตามที่ผมพูดนี่ใช่หรือเปล่าก็ขอเจริญธรรมเจริญพรขอกราบคารวะพระแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพวันนี้อากาศไปฉันน้ำเย็นมาก็เลยลิ้นมันแข็ง <laughs> รัวไปหน่อยก็เลยพูดให้ฟังก็ก็มีโอกาสให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามข้อมูลข่าวสารของบ้านของเมืองต่อไปนะอย่าไปทะเลาะกันด่ากันที่จนแหลกลานบ้านเมืองนะดูคนที่เขาเล่นละครกันนะละครโรงนี้ มันจะจบลงยังไงในขณะเดียวกันนะดูซิว่าใครจะอยู่ยงคงกระพันจะอายุยืนถึงร้อยปีได้ไม่กี่ปีทุกคนก็จากโลกนี้ไปแล้วทิ้งความดีความงามเอาไว้ให้แก่ลูกแก่หลานได้สืบสานได้ศึกษาต่อเถอะครับมันจะได้มีความภูมิใจแก่ชีวิตของพวกเราก็ขอเอวังก็กราบคารวะพระแม่ครูบาอาจารย์แต่เพียงเท่านี้ ขอเจริญพรกราบคารวะขอบพระคุณครับที่ฟัง